เปิดดวงตามวันเกิดของคนทั้งเจ็ดวัน คนเกิดวันไหน ดวงชะตาดี มีบุญวาสนา จะมีทรัพย์มาก ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ จากตำราทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดวันต่างๆแบบโบราณ ที่ได้เผยบุญวาสนา จุดเด่นจุดด้อย และลักษณะนิสัยของแต่ละวันเกิด พร้อมกับชี้แนวทางการใช้ชีวิตที่ดี เฮง เงินทองไหลมาเทมา เริ่มจาก หนึ่ง วันอาทิตย์ นิสัยของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์มักมีวาสนาดี จึงมักมีดวงชะตาที่ดี มีบุญวาสนาดี ดวงส่วนใหญ่แล้วจะมียศมีศักดิ์ ฐานะดี มีทรัพย์มีบริวารมาก แต่เป็นคนทำคุณใครไม่ขึ้น อย่างดีก็เสมอตัว แต่ทำดีแล้วเป็นบุญ เพราะคนเกิดวันอาทิตย์ ดวงชะตาตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ มักมีคนเกื้อหนุนส่งเสริมเสมอ ด้านอุปนิสัย เป็นคนใจกว้าง มีน้ำใจไมตรีกับเพื่อนฝูงเสมอ ใจนักเลง กล้าได้กล้าเสีย มีเงินมาก ใช้มาก มีน้อย ใช้น้อย ยามตกต่ำก็ไม่หวั่นไหว มีความทะเยอทะยานสูง มีความเป็นผู้นำ เชื่อมั่นในตัวเองสูง รักอิสระ มีอุดมการณ์ มีคุณธรรมประจำใจ ปัญญาดี อ่อนไหว ใจร้อน รักศักดิ์ศรี รักเกียรติมาก เกิดตอนเช้าต้องดิ้นรนอยู่เสมอ ต้องสู้ด้วยความอดทน และทำงานจึงจะก้าวได้อย่างมีเกียรติ เกิดตอนกลางคืน มักเป็นคนสุภาพดีกล้าหาญ เชื่อมั่นในตัวเอง ตัดสินใจเร็ว ปราดเปรียว มีคุณธรรม แต่บางคนใช้เงินเก่ง มีเท่าไหร่ก็หมด ใจเด็ดเดี่ยว เพิ่มเติมคนเกิดวันอาทิตย์นั้น ต้องผิวดำแดงจึงจะเหมาะสม แต่ถ้าผิวขาวหรือขาวเหลือง ต้องหน้าผากกว้าง จึงจะถือว่าเป็นมงคล ผู้ที่เกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันจันทร์มีเสน่ห์ เป็นสีแก่ตัวเอง ยามที่ตกทุกข์ มักจะมีคนมาช่วยเหลืออยู่เสมอ วาสนาดี สำหรับนิสัยของผู้ที่เกิดวันจันทร์ เป็นคนอ่อนหวาน อ่อนโยน พูดจาโน้มน้าว ให้คนประทับใจได้ดี อารมณ์แปรปรวนง่าย แม้อ่อนโยน แต่โมโหร้าย แต่ก็หายได้เร็ว รสนิยมดี ทั้งด้านการแต่งกาย และอื่นๆ เป็นคนเจ้าระเบียบ แต่รู้จักคิด มีความรอบคอบสุขุม มีความประนีประนอมนุ่มนวลไม่ก้าวร้าว เป็นคนใฝ่ความรู้ มีปัญญาดี ฝักใฝ่การทำบุญสุนทาน รักครอบครัว มุ่งมั่นอดทน ช่างคิดช่างฝัน หวั่นไหวง่าย แต่ก็เข้มแข็ง สุขภาพไม่ค่อยดี มักเจ็บป่วย จนวัยกลางคนล่วงไป และอาการป่วยจะดีขึ้น มันทำบุญทำทาน โรคภัยต่างๆจะหาย และเบาบางลง แต่คนเกิดวันจันทร์ชะตาชีวิตมีอยู่สองกรณี หนึ่ง เกิดข้างขึ้น ดวงชะตาจะยิ่งรุ่งโรจน์สดใส วาสนาดี สอง เกิดข้างแรม จะอาภัพคู่วาสนาน้อยกว่าข้างบน เพิ่มเติมคนเกิดวันจันทร์ต้องระวังเกี่ยวกับความคิด เรื่องการคิดมาก ควรผ่อนคลายความตึงเครียดกับเรื่องที่เล็กๆน้อยๆเสียบ้าง และอย่าเก็บเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาคิด วันอังคาร นิสัยคนเกิดวันอังคาร ดวงชะตามักโลดโผน และมักมีประสบการณ์มากในชีวิต มักจะมีเกียรติยศ อุปนิสัยก็คือเป็นคนใจกล้าแกร่ง ไม่หวาดเกรงใคร เป็นนักสู้ใจนักรบ โมโหร้าย ใจร้อนวู่วาม ไม่ยอมคน ชอบมีเรื่องขัดแย้ง ใฝ่การเรียนรู้นอกตำรา มานะบากบั่น ชอบเสี่ยงอดทนดี ดื้อดึง เชื่อแต่ความคิดตนเองเป็นใหญ่ ดุดันตัดสินใจเร็ว เป็นคนตรงขวานผ่าซาก จริตมายาไม่เป็น ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม ไม่ชอบอยู่นิ่งเฉย ขยันบากบั่น แต่ชอบงานสบาย หากคนเกิดวันอังคารเป็นผู้ชาย จะมีวาสนาดีกว่าผู้หญิงวันอังคาร และถ้าชายหรือหญิงที่เกิดวันอังคารนั้น เกิดในเดือนเมษายน หรือเดือนพฤศจิกายน จะมีความคิดสร้างสรรค์โดดเด่น แต่สุขภาพไม่ค่อยดีนัก และจะมีความอดทนมากกว่าคนวันอังคารในเดือนอื่นๆ เพิ่มเติมคนเกิดวันอังคารมักจะถือเอาความคิดของตนเป็นใหญ่ และเชื่อมั่นในตัวเองเสมอ แต่มักจะเป็นข้อเสียที่ทำให้คนที่เกิดวันอังคารทำอะไรก็ผิดพลาดได้ ถึงแม้จะเชื่อหรือฟังคนอื่นพูด บอก สอนอย่างไรก็ตาม แต่พอกลับไปแล้วจะเอาความคิดของตนเป็นใหญ่ฝ่ายเดียว ดังนั้นต้องแก้การเอาความคิดของเราเป็นใหญ่เพียงฝ่ายเดียว แล้วมาสนใจกับคำสอนหรือทางชี้แนะของคนอื่น วันพุธกลางวัน นิสัยของผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน ดวงชะตาสดใส เจริญก้าวหน้า เพราะมีปัญญาดี ไม่ค่อยตกระกำลำบากนัก เพราะเอาตัวรอดได้ดีเสมอ อุปนิสัยเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ดี ชอบการติดต่อเจรจา มีศิลปะในการพูดที่ผู้คนยอมรับ เหมาะที่จะทำการค้าขายหรือธุรกิจต่างๆ มากกว่ารับราชการ มีสติปัญญาดี มีความฉลาดเฉลียว แต่ความจำไม่ค่อยดี ชอบลืม เป็นคนปรับตัวเก่ง รักธรรมชาติ ไม่อวดเก่ง เป็นคนนอบน้อมดี รู้จักกาลเทศะ ชอบการศึกษาหาความรู้ อ่านใจคนเก่ง มีฝีมือเชิงประดิษฐ์ เป็นคนเจ้าชู้หลายใจ เก็บเงินไม่อยู่ ถ้าเก็บอยู่มักมีเรื่องให้ใช้จ่ายหมดไป ความคิดไม่อยู่นิ่ง เปลี่ยนไปตามอารมณ์ เป็นคนขี้เบื่อง่าย ทนได้ไม่นาน ส่วนถ้าคนวันพุธเกิดเดือนมิถุนายนจะเป็นคนพูดหวานคารมดีมากเป็นพิเศษ ถ้าเกิดเดือนกันยายนจะไม่ค่อยรอบคอบนัก แต่ก็มีปัญญาดีไหวพริบดี แต่ถ้าเกิดในวันพุธที่มีดาวไม่ดีมาทำให้เสีย ดวงก็จะเป็นคนพูดจา มีมายามีเล่ห์เหลี่ยม ไม่จริงใจ ชอบการโกหก เพื่อประโยชน์ของตัวเอง เพิ่มเติมคนวันพุธกลางวัน อุปสรรคจะน้อยกว่าคนเกิดวันพุธกลางคืน และต้องปรับปรุงความเจ้าชู้ของตน เพราะความเจ้าชู้นั้นส่งผลให้เกิดการไม่สมหวังในความรัก ส่วนเรื่องโชคชะตาอยู่ในเกณฑ์ดี วันพุธกลางคืน คนเกิดวันพุธกลางคืนมักมีชะตาอาภัพ แม้มีบุญวาสนาดี เจริญก้าวหน้าได้ดีเพียงใด ก็มักพบอุปสรรคปัญหาบ่อยๆ มีเคราะห์ร้ายบ่อยๆ วิธีแก้มันทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาเป็นประจำ อุปนิสัยมีจิตใจห้าวหาญก้าวร้าว กล้าสู้ กล้าเสี่ยง ใจนักเลง ถ้าไม่ฝักใฝ่ทางธรรม ยึดถือคุณธรรม ก็จะไปในทางอบายมุข อย่างหมกมุ่น เป็นคนชอบความสงบ ไม่ชอบวุ่นวายกับใคร สติปัญญาดีเลิศ แต่เป็นคนที่งมงาย ยากที่จะเปลี่ยนความคิดได้เอง แต่เชื่อคนคอยยุยงหรือพร่ำชี้แนะ ไม่ค่อยใฝ่หาความรู้ เก็บเงินไม่ได้นาน เป็นคนอวดรู้ คิดเล็กคิดน้อย คิดการไม่ยาวไกล มักเห็นประโยชน์ส่วนตน ไม่ซื่อตรงนัก หากเกิดพุธกลางคืนในเดือนกุมภาพันธ์ จะมีฐานะดี มีคนสนับสนุนส่งเสริมเสมอ แต่เป็นคนที่เจ้าชู้มาก มีความรู้ดี แต่ชอบเอาเปรียบคนอื่น เพิ่มเติมดวงแข็งโชคลาภดี แต่เป็นคนที่ขี้หึงหวงคนรักมาก และทำให้ผิดหวังเรื่องความรักได้หลายครั้ง ต้องระวังตรงนี้เป็นอย่างมาก เป็นคนเจ้าชู้และชอบความสบาย แต่อย่างไรก็ดี ถ้าสร้างกรรมดีและความดีไว้มาก จากทางลบก็จะกลายเป็นส่งผล เป็นกรรมดีในทางบวกได้ วันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสเป็นคนมีบุญ มีดวงชะตาดี มีเกียรติ มีคนเคารพนับถือมาก แต่มักมีปัญหาเรื่องคู่ครอง หรือไม่ก็อาภัพ เป็นคนชอบศึกษาเล่าเรียน ชอบธรรมะ เป็นคนเจ้าระเบียบ เป็นคนเข้มงวด มีจิตใจเอื้ออาทรต่อคนรอบข้าง รักสงบ ชอบความมั่นคง ยึดถือความถูกต้องเที่ยงธรรมเด็ดเดี่ยว แต่กลัวการเปลี่ยนแปลง มีสัมผัสพิเศษหรือญาณอย่างรู้ล่วงหน้า ชอบเรื่องเร้นลับ เป็นคนเปิดเผย ไม่มีลับลมคมใน พูดจริงทำจริง แต่เป็นคนขี้น้อยใจ ยึดมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณี โกรธแล้วใจร้าย ใจแข็ง ช่างคิดระแวง แต่ทำอะไรรอบคอบ คนเกิดวันพฤหัสบดี ถ้าเกิดตรงกับเดือนปีเสียแล้ว จะมีนิสัยเป็นคนที่ดีแต่ภายนอก จิตใจไม่ดี มักอวดอ้างความสามารถ ไม่ค่อยมีวินัยในตนเองถ้าเกิดวันพฤหัสบดีในเดือนธันวาคม และมกราคม จะเป็นคนใจร้อน แต่จะมีความรู้ความสามารถในด้านวิชาการสูง ถ้าเกิดเดือนมีนาคม จะเชี่ยวชาญทางศาสตร์ลึกลับ จะได้ดีทางศาสนา และเป็นคนใจเย็น ทำอะไรรอบคอบอยู่เสมอ เพิ่มเติมคนเกิดวันพฤหัสมีอยู่สองลักษณะใหญ่ๆ คือดีและไม่ดี เพราะถ้าตรงกับเดือนปีเกิดดี ช่วยส่งเสริมกันก็จะเป็นคนที่ดี แต่กรณีที่ไปตรงกับเดือนปีที่ไม่ต้องโฉลกกัน ก็จะเป็นคนที่ไม่ดีไป แต่เท่าที่เจอมายังมีน้อยกว่าคนที่ตรงกับเดือนปีที่ดี วันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์เป็นเทพแห่งความรักคนเกิดวันศุกร์มักมีดวงชะตาดี ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ หรือลำบากได้ไม่นาน เพราะกรรมดีบุญเก่าหนุนนำ จึงเกิดมาชาตินี้ต้องหมั่นทำบุญให้มาก แล้วบุญกรรมจะดีขึ้นกว่าเดิม คนวันศุกร์นั้นเป็นคนรักสวยรักงาม อารมณ์สุนทรี มีไมตรีมีน้ำใจให้ทุกคน รักเรียนเก่งด้านศิลปะแขนงใดแขนงหนึ่ง มีความนอบน้อมอ่อนโยนต่อผู้อื่น เป็นคนเจ้าชู้ ฝักใฝ่โลกี ชอบการบันเทิงเริงใจ ขยันในการทำงาน ซื่อตรง ไม่เคยคดโกงเอาเปรียบใคร รู้จักอดออม แต่งตัวรสนิยมสูง ชอบความสงบเยือกเย็นสุขุม กตัญญูรู้บาปรู้บุญ มีความอดทน รู้จักประมาณตน ไม่โลภ จิตใจอารี แต่มักขี้บ่น แต่เป็นคนที่ชอบคิดมาก ระวังเรื่องความคิด กับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ให้ผ่อนคลายลงบ้างแล้วจะดี เพิ่มเติมคนวันนี้ต้องระวังอย่างยิ่งเกี่ยวกับความคิด ความรัก และการยึดติด ตัวพวกนี้จะเป็นตัวที่ทำลายความสุขของคุณ คนเกิดวันศุกร์ส่วนใหญ่นั้น มักจะเป็นคนที่คิดมากกับเรื่องเล็กน้อย หรือชอบเอาเรื่องเก่าๆ มาคิดแล้วคิดอีก แนะนำว่าคนเกิดวันศุกร์ให้หยุดกับความคิดเรื่องเล็กน้อยได้แล้ว ความสุขความสงบก็จะเกิดขึ้น เพราะหลายคนเอาวิธีนี้ไปใช้แล้วได้ผลดี ขอแนะนำให้ทุกคนได้รู้ หนึ่ง ต้องระวังเรื่องความคิด การยึดติดเรื่องวัตถุ ถ้าถามว่าจะระวังอย่างไร คงตอบได้ว่าความหยุดอยู่ที่ความพอดี มีแล้วหยุดเพิ่ม ใช้ที่มีให้หมดก่อน แล้วค่อยเพิ่มหาใหม่ สอง การนอน บางคนมักคิดมากก่อนนอนทุกเรื่อง เราต้องตั้งจิตว่าถึงเวลานอนแล้วนอน ตื่นแล้วค่อยคิดต่อ พยายามท่องให้ได้บทนี้สำคัญมาก จะเป็นการฝึกไปในตัวของคุณเอง ถ้าทำเป็นประจำแล้ว คราวนี้คุณจะเป็นคนที่นอนหลับง่ายอย่างแน่นอน วิธีนี้สามารถใช้ได้กับคนนอนไม่หลับ หรือคนที่คิดมาก วันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์มักมีดวงชะตาแข็ง แม้ช่วงใดดวงเสียต้องตกยากหรือพบกับอุปสรรคที่หนักหนา กลับสามารถยืนหยัดต่อสู้และผ่านไปได้ด้วยดี แม้แต่ใครคิดร้ายก็ต้องพ่ายแพ้ไปในที่สุด โดยอุปนิสัยของผู้ที่เกิดวันเสาร์ก็จะมีลักษณะความเป็นผู้นำ หนักแน่น รักเกียรติ ถือศักดิ์ศรีของตน และไม่เคยคิดเอาเปรียบใคร และเป็นคนตรงไปตรงมา มีความขยันอดทน ทำงานเก่ง และเป็นคนเสียสละ จิตใจเด็ดเดี่ยว ยากแปรเปลี่ยน โกรธง่าย แต่ถ้าได้โกรธ จะโกรธนาน เป็นคนไม่ค่อยไว้วางใจใครง่ายๆ มีความรู้ดี ชอบความมั่นคง ไม่ช่างพูด การจะทำอะไรก็ตาม มักคิดก่อนตัดสินใจทุกครั้ง ถือเหตุผลเป็นหลักสำคัญ เจ้าชู้แต่ไม่แสดงออก นิสัยเข้มงวด ไม่เหลวไหล ไม่ชอบแค้นเคืองใคร ใฝ่รู้ มีความรับผิดชอบ เพิ่มเติมคนเกิดวันนี้ส่วนใหญ่มักจะได้รับราชการ และได้ทำอาชีพที่มั่นคง และลักษณะเด่นเป็นคนดวงแข็งมาก ในจำนวนปีเกิดทั้งเจ็ดวัน ข้อเสียของคนเกิดวันนี้จะเสียตรงที่คำพูด คือพูดแล้วคิดทีหลัง ทำให้หลายคนที่คุยด้วย ถ้าไม่เข้าใจในตัวเขาอาจจะไม่พอใจ แต่อย่างไรก็ดีคนเกิดวันนี้ก็เป็นคนมีน้ำใจคนหนึ่ง และน่าคบเลยทีเดียว สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ